แล้วจ้ามาตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะ บอกว่าแม่ปาวานทำคลิปหานายหน้าสินค้าเบิ้ลลง IG หรือว่าลง Instagram ให้ด้วยค่ะทำไม่ได้ทำไม่เป็นโอเคนะคะทุกคนมาทุกคนจะต้องมีแอปของ IG หรือว่า Instagram ก่อนนะจ๊ะถ้าไม่มีก็ต้องไปโหลดก่อนแล้วก็โจทย์นี้นะคะเขาบอกว่าจะต้องมีเพื่อนใน IG 200 คนขึ้นไปเนาะเห็นไหมบวกบวกบวกเนี่ย จากนั้นนะคะเราจะต้องมาคลิกเพื่อดาวน์โหลดคลิปตรงนี้นะคะ หน้าตาคลิปเป็นแบบนี้นะคะนี่ ดาวน์โหลดลงไปเลยค่ะจิ้มไปตรงนี้นะคะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เขาให้เราเข้าที่แอปใช่ไหมเนี่ยเข้าแอปพลิเคชัน Instagram แล้วคลิกที่ปุ่มเรียวอยู่ที่อยู่ตามรูปนะจ๊ะเนี่ย Instagram จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเราก็จะมาที่ปุ่มเนี่ยค่ะเนี่ยตามลูกศรเลยซึ่งทุกคนทำตามที่แม่ประวาน พาทำได้เลยนะคะแล้วก็มาที่เรียวใช่ไหมเดี๋ยวจะพาทำนะคะ จากนั้นนะคะก็มาเลือกวิดีโอเนาะ เลือกวิดีโอเสร็จแล้ว ก็จะมาเอาแคปชั่นกับแฮชแท็กเห็นไหม ใครอยากเป็นนายหน้าขายสินค้าเบิ้ลทักมาโลดเนี่ย โอเค เนี่ยแคปชั่นกับแฮชแท็กตามนี้เลยจ้ะแม่ปานจะกดอันนี้เอาไว้ก่อนเลย จะเอานี้ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะคัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วไปทีเนี้ย เราจะไปทำกันเลยจ้า มาออกมา ออกไปที่ Instagram ให้มาที่รูปนี้จ้ะ เนี่ยโปรไฟล์ของเราอยู่ข้างล่างเนาะนี่ โอ้ช่องนี้ ช่องใหม่ แสดงว่าไอตัวที่มีพันกว่าคนเนี่ยอยู่ช่องที่แม่ปานไลฟ์สดแม่ปานไม่เป็นไรจะทำให้ดูมาที่เครื่องหมายบวกค่ะ มาที่รีวเห็นไหมคลิปรีวตรงเนี้ยเนี่ยคลิปรีวตรงเนี้ย เห็นคลิปของเบิ้ลหรือยังมาแล้วเนี่ย ให้เรากด เราจะพิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความว่า รับ นายหน้า จำหน่าย สินค้าเบิ้ล สินค้าเบิ้ลปทุมราช สนใจ เม้นโลด ทีนี้แม่ปานก็จะเลือก จะแบบนี้ไหมรับนายหน้าจำหน่ายสินค้าเบิ้ลปทุมราชสนใจเม้นโลด เอาสีแดงนี่แหละเนาะ แดงนี่ไม่สวยอ่ะเราจะเปลี่ยนสีไหม เราอยากได้แดง เสร็จ เอาขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นกดถัดไปค่ะ กดถัดไป มาวางนี่เลย ใครสนใจ เป็นนายหน้า นายหน้าให้เบิ้ลปทุมราชนายหน้าให้เบิ้ล เม้นด่วนเม้นด่วนนี่ แล้วก็วางแฮชแท็กค่ะ เนี่ยก็จะมี selection x เบิ้ล selection to you ทัดพาปังแล้วก็เบิ้ลปทุมราชเนาะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดถูก กดเครื่องหมายถูกแล้วก็มาเนี่ยมาปุ่มแชร์ตรงเนี้ย
ได้ดีอ่ะอย่าเอาไปเล่า
รอสักครู่
ถึงมีเรื่องเศร้าอ่ะก็อย่า
มาแล้วจ้า รับนายหน้าจำหน่ายสินค้าเบิ้ลปทุมราชสนใจเม้นโลดกดหัวใจสักหน่อยแล้วก็เนี่ย สนใจพิมพ์888สนใจ เม้นเลย อย่างนี้แล้วก็กดไปอย่างนี้ค่ะ ถอยกลับมาทีนี้ เราจะมาที่เห็นไหมขีด3ขีดตรงเนี้ยไม่ใช่ขีด3ขีดไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยลูกศรสามเหลี่ยมตัวนี้จิ้มเข้าไปค่ะ พอจิ้มเข้าไปมันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้ พอเราคัดลอกแล้วเราไปไหน เราก็จะออกมาส่งงานค่ะนี่ มาส่งงานส่ง Daily Task นี่วางแถวข้างบนสุดเลยจ้า แล้วก็กดส่งเลย ปั๊บ เรียบร้อยละ อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูเนาะจริงๆช่องนี้ถ้าแม่ปานส่งงานมันก็จะไม่ผ่านแต่ว่าเดี๋ยวแม่ปานจะไปทำช่องที่มีเพื่อนพันคนเนาะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูโอเคนะคะใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะขอไปทำท้าข้อนี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย